สวัสดีครับพบกับตูนนะครับ ช่อง Backpacker Toon นะครับ ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กับช่องตูนก่อนนะครับ วันนี้ตูนกำลังจะเดินทางไปที่ภูเขาไฟชื่อว่าแบมโมชานะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเส้นทางนั้น เฮ้ยหรือว่าไป เป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดในเขตนี้นะครับของประเทศนิการากัวนะฮะโดยเดินทางโดยการใช้ one day tour ของโฮสเทลนะครับ เพราะว่าไม่เสี่ยงที่จะไปเองแล้วนะฮะเดี๋ยวไปแล้วไม่มีวิธีขึ้นนะครับ ขนาดเมื่อวานแบบเขาฮิตกันสุดๆแล้วนะ ก็ยัง ไม่มีรถขึ้นอ่ะ และอันนี้ไม่ฮิตอ่ะก็น่าจะไม่มีรถขึ้นไปนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ทัวร์ ประมาณ 33 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับภูเขาไฟมอมบาโชนะฮะเป็นภูเขาไฟที่ไม่ปะทุมานานแล้วนะครับ ก็เลยเป็นป่านะฮะวันนี้เราก็จะมาเดิน trail กันที่ภูเขาไฟที่โดนป่าคุมตั้งอยู่ริมทะเลสาบนิการากัวนะฮะเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ว่ามันอยู่ตรงไหนของประเทศนิการากัวนะครับแล้วก็ภูเขาไฟเนี่ยก็จะมีแบบศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ด้วยนะฮะเพราะว่ามีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับในประเทศนิการากัว ก่อนขึ้นภูเขาไฟมอมบาโชนะครับก็ต้องทากันแดดกันก่อนนะฮะวันนี้ต้องใช้ตัวที่แรงที่สุดก็คือ SPF 85 นะฮะตัวนี้แบบหาซื้อที่ไทยไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปหาเพราะมันไม่มีขาย เพราะตุนซื้อที่ประเทศกัวเตมาลา นี่เมื่อก่อนนะที่ข่าวประเทศไทยก็เคยมีขายแบบ SPF 99 ป่ะ ที่ไทยอ่ะแล้วมันก็ถูกยกเลิกไปเพราะว่ากฎหมายสั่งว่าให้ขายได้แค่ 50 เนาะแต่ต่างประเทศบางประเทศเขาก็จะขายถึง 85 เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้อีกไหมนะ แต่ว่าอันนี้คือที่ตุนเจอเยอะที่สุดละก็คือ 85 ครับตอนแดดนี่มันต้องโบกอ่ะมันอาจจะอยู่ได้นานไงแต่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ให้ขายเกิน 50 ใครรู้มาคอมเมนต์ข้างล่างนะฮะพอดีว่าเป็นทำสายท่องเที่ยวเนาะไม่ได้ทำสายสกินแคร์ก็เลยแบบไม่เข้าใจอะแล้วก็ไม่คิดที่จะหาคำตอบด้วยนะครับเพราะว่าขี้เกียจทุกวันนี้มีเรื่องให้คิดเยอะมากพออยู่แล้วนะฮะต้องวางแผนเที่ยวก็เลยแบบ เลขมันเยอะก็น่าจะดีนะครับชึบไปแล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวขึ้นภูเขาไฟมอมบาโชกันนะครับ วิธีการขึ้นก็คือนั่งพิกอัพนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบเป็นรถแบบ chicken bus อะไรอย่างเงี้ยเราพาขึ้นไปหรือว่าเป็นรถจี๊ปอะไรอย่างเงี้ยไม่นะจ๊ะเป็นรถพิกอัพ ก็คือไปกับนักท่องเที่ยวคนอื่นนะครับ ตอนนี้ตุนแทบจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะมีแค่ตุนกับลิงโนสองคนนะครับที่เป็นต่างชาติที่เหลือเป็นแบบนิการากัวกันหมดเลยนะฮะคน local นะฮะที่นี่ไม่ค่อยมีคนไม่ต่างชาติไม่ค่อยมานะฮะเพราะว่าอาจจะแบบไม่ได้พิเศษเลยขนาดนั้นนะครับ ทุกคนครับข้างหน้าคือแบบว่าเป็นดินลูกรังนะฮะไป ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับข้างบนอากาศเย็นสะใจมากนะฮะอันนี้คือภูเขาไฟมอมบาโชนะฮะ ไปเริ่มเดินเลยนะครับภูเขาไฟมอมบาโชนะฮะอันนี้มันไม่ใช่ลักษณะของการ trekking นะครับคืออันนี้เป็นลักษณะของการ trail นะฮะคือการเดินสำรวจไปไม่ได้เดินขึ้นนะครับเพราะว่าเราได้นั่งรถขึ้นมาแล้วแล้วภูเขาไฟเนี้ยไม่ได้ปะทุมาหลายร้อยปีแล้วนะครับแต่ว่ามันก็เคยได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวแบบพอมีแผ่นดินไหวปุ๊บที่นี่ก็จะแบบสั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟลูกนี้ก็เลยมีการสร้างแบบว่าสถานีมีการสร้างบ้านกันบนภูเขาไฟได้เลยนะครับแล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้มีเส้นทางเดิน trail ทั้งหมด3เส้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความยาวแล้วกันยิ่งยาวก็ยิ่งจ่ายเงินแพงว่างั้นเถอะเขาก็จะเก็บค่าธรรมเนียมแต่ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนตูนกับน้องก็เลือกแบบเส้นทางที่ถูกที่สุดนะครับเพราะว่าเรามาแค่ครึ่งวันนะฮะชิลๆคือมันแบบมันไม่ปะทุมาแบบปะทุใหญ่อะนะต้องหลายร้อยปีแล้วเนาะมันก็เลยแบบเป็นป่าคุมไปเลยนะครับและอากาศข้างบนก็คือเย็นมากอากาศดีชอบไม่เหมือนใน Granada คือแบบร้อนมากร้อนแบบไทยร้อนแบบไม่ไหวแล้วอะร้อนแบบหงุดหงิดอะเข้าใจปะร้อนแบบอย่ามาถามเลยกูแบบกูจะเอาวีนกูจะอาละวาดแล้วอะจริงๆแต่ตอนนี้คือแบบอารมณ์ดีมากเลยนะครับแต่เขาก็จะพอมาถึงปุ๊บอะเขาก็จะเราต้องซื้อบัตรเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะมีรถนะฮะเป็นรถพิกอัพอะพาเราขึ้นมาก็คือเหมือนขึ้นดอยเลยฮะลืมเมาส์ไปว่าเมื่อก่อนที่เนี่ยเคยเป็นเกาะมาก่อนนะฮะคือแบบเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะเคยเป็นทะเลมาก่อนแล้วภูเขาไฟอะมันก็ผุดขึ้นมาแล้วมันก็กลายเป็นเกาะแต่ปัจจุบันนะน้ำมันลงมันแผ่นดินมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ทำให้ภูเขาไฟเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไปเลยนะฮะแต่ก็ยังอยู่ติดกับทะเลสาบนิการากัวนะครับ เดินไม่ได้5 นาทีนะฮะก็เจอมิราดอร์นะฮะก็คือจุดชมวิวเป็นป่านะครับนี่
No, más adentro en el sendero probablemente. <laughs>
อันนี้นะครับเป็นปล่องภูเขาไฟอันแรกนะฮะที่เราได้มาดูนะครับคือมีความลึก 120 เมตรนะครับไม่ปะทุมานานแล้วป่าก็เลยคลุมไปเลยนะเนาะถ้าแบบไม่อธิบายก็คงจะไม่รู้ว่าตรงเนี้ยคือ crater ของปล่องภูเขาไฟนะเพราะมันเป็นป่าแล้วก็มีหมอกนะครับชอบที่เนี่ยแบบมันดีมากเลยอ่ะมัน feel good นะฮะให้อารมณ์แบบไม่ได้มาเดินภูเขาไฟเหมือนมาเดินเดินเล่นในป่ามากกว่านะครับ ทุกคนครับที่นี่ก็จะเป็นที่อยู่ของนกฮัมมิงเบิร์ดนะนกมันตัวเล็กมากแล้วก็ยากต่อการเจอนะครับเขาบอกว่ามันเขินมันอายนะ แต่ว่าก็มีโอกาสเห็นเหมือนกันให้มองหาดอกไม้นะครับถ้ามีดอกไม้แล้วช่วงไหนที่ฝนมันตกอะน้ำมันจะเข้าไปขังในดอกไม้เสร็จแล้วก็ ตัวนกฮัมมิงเบิร์ดนะก็จะแบบเอาปากหย่อนเข้าไปในดอกไม้แล้วก็กินน้ำหวานอะไรอย่างนี้ที่เนี่ยมันดูไม่เหมือนเป็นภูเขาไฟมันเหมือนแบบเหมือนป่าธรรมดาถ้าไม่บอกว่านี่คือภูเขาไฟนี่ก็จะไม่รู้จริงๆนะ
And go ahead, we will find the smoke holes or fumaroles, and maybe we can see Granada, the lake, islands, and Apoyo Lago. Okay.
โอเค Vamos มาจะแปลให้ฟังที่นี่เป็นภูเขาไฟที่สูงเป็นอันดับ 5 ของประเทศนิการากัวนะครับแล้วเป็นภูเขาไฟที่แบบ เป็น cloud forest มี2ภูเขาไฟที่ถูกป่าคลุมนะครับคือที่นี่หนึ่งที่ส่วนอีกที่หนึ่งฟังไม่ทันนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่บนเกาะโอเมเตเป้นะครับแล้วแต่ว่าอันนั้นนะความแตกต่างก็คืออันนั้นนะบน crater จะสามารถว่ายน้ำได้นะครับก็คือแบบถ้าใครนึกถึง cloud forest ไม่ออกให้นึกถึงประเทศสิงคโปร์ป่าจำลองอ่ะอารมณ์นั้นแหละเรียกว่า cloud forest นะฮะก็คือเป็นป่าแล้วก็มีอากาศเย็นๆมีหมอกมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นของจริงนะแต่อย่างสิงคโปร์มันคือแบบมันคือ man-made อะครับอันนี้ที่เนี้ยมันความง่ายของมันก็คือแบบเขาทำทางไว้เรียบร้อยแล้วคือมันเป็นทางเส้นทาง trail ของอุทยานแห่งชาติของเขานะฮะและสาเหตุที่ทำขึ้นมาง่ายก็เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้ชันขนาดนั้นมันแบบเป็นลักษณะแบบภูเขาไฟที่ใหญ่แล้วขึ้นนะไม่ได้ชันดังนั้นนะเขาก็เลยสามารถทำถนนขึ้นมาข้างบนได้เลยเดี๋ยวตุนจะพาทุกคนไปดูเมืองกรานาดานะครับจาก ภูเขาไฟมอมบาโชนะครับ ตรงนั้นคือกรานาดานะแต่ว่าแบบหมอกลงเยอะไปหน่อยนะฮะ เฉพาะในกรานาดาจะมีเกาะประมาณ365เกาะนะครับแต่ถ้าทั้งหมดเลยจะมีประมาณ 420 เกาะนะครับเพราะว่าตรงกรานาดามันจะมีแหลมแหลมหนึ่งอ่ะที่มันยื่นออกไปแล้วมันจะมีเกาะเล็กเกาะน้อยเกาะเล็กเกาะน้อยเต็มเต็มไปหมดเลยครับก็เลยเกาะมันก็เลยมันแน่นๆกันอยู่ตรงกรานาดานะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ มีความร้อนจากใต้ภูเขาไฟขึ้นมานะครับก็คือตรงนี้จะร้อนๆอุ่นๆนะฮะ เนี่ย มีแค่รูนึงนะฮะตรงนี้ มีควันขึ้นมานะครับ ก็คือว่าภูเขาไฟเนี่ยยังไม่สงบนะก็ยังมีโอกาสที่จะปะทุได้แต่เพียงมันไม่ปะทุมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ เขาบอกว่าที่นี่เป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของลาตินอเมริกานะครับรองจากเบเนซุเอลา ¿cómo se llama?
No.
ติโนโคนะฮะ ก็คือเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 20 ของโลกนะครับที่เป็นทะเลสาบน้ำจืดคือแบบยิ่งกว่ามหากาพย์ของการเที่ยวอีกนะใครบอกว่าของทริปฉันนี่คือเวอร์เวอร์ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย10 กว่าเดือนเนี่ยอันนี้คือแบบนี่เดือนที่ 7 เองนะเนี่ยยังได้มาแค่นิการากัวเองนะแล้วยังมีอเมริกาใต้ทั้งทวีปอีกนะ นี่นะครับอันนี้คือดอกไม้ที่มันจะบานภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่มันขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะตายไปนะฮะดอกนี้ นะฮะอันนี้คือเส้นทางแผนที่นะครับที่ชื่อว่าเอลพูมานะอันนี้เป็นเส้นทางที่ยากที่สุดนะครับแต่ตูนว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพียงแค่แบบมันอาจจะแบบไกลนะครับใช้เวลาเดินทั้งหมด4ชั่วโมงกับ4กิโลนะครับต้องมีไกด์นะฮะแล้วก็ความยากคือแบบสูงมากฮะอัลต้าแต่ว่าเราไม่ได้ไปเส้นทางนั้นเฮ้ยหรือว่าไป ช่างแม่งแล้วกันกูก็ไม่รู้ละจริงๆเราไม่ได้จ่ายเงินเพื่อมาอันนี้นะเขาเดินก็เดินนะครับ ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่าป่ะ แม็กเจมานาป่ะ
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
นี่ว่าเรามาผิดอะตูนซื้อทัวร์กันมาแบบจากโรงแรมอะนะเดินแบบอันที่สั้นที่สุดก็เรียกว่าเอลเคเตอร์แต่ว่าไกด์อะพามาเดินแบบอันยากเลยอะอันที่ต้องใช้หลายชั่วโมงเลยอะก็ไม่รู้ว่าก็ช่างแม่งก็ช่วยไม่ได้ ทุกคนค่ะ ตาลุงคนหนึ่งคือเหยียบจนบันไดแตกเลยอะบันไดหักเลยแต่บันไดมันก็ผุอยู่แล้วแหละ นี่ คือมันแบบมันชื้นอะเนาะ อันนี้มันเรียกว่าฟูมาโดล่าเป็นแอร์ เฮ้ยไม่มีลมออกมาด้วยอะ มันเป็นแอร์ทุกคนคือแบบมัน มีแบบลมเย็นๆเหมือนแอร์จริงๆอะออกมาจากรูฮะค่อยยังชั่วหน่อย นี่นะครับ น่ารักดีอะเป็นถ้ำเหมือนถ้ำเล็กๆอะเหมือนรูงูอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแอร์ออกมาแกเขาเรียกว่าฟูมาโดล่าเป็นแอร์ธรรมชาตินะแอร์จากภูเขาไฟป่ะเดินต่อ ในภูมิภาคอเมริกากลางนะครับตั้งแต่ประเทศกัวเตมาลา นิการากัว ฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์ คอสตาริกา ปานามา มันคือที่แบบที่ธรรมชาติจริงๆอ่ะ ที่เที่ยวธรรมชาติเยอะมากนะครับ เดินป่า น้ำตกภูเขาไฟ เทือกเขา ทะเล ดำน้ำลึกมีหมด ตอนนี้นะ ตั้งแต่ไปมาที่เนี่ยขึ้น top แล้ว คืออากาศมันดีมาก แล้วมันก็เดินง่ายนะครับ มันก็สวยมากนะ มาดูผลเบอร์รี่กันดีกว่า นี่มีเบอร์รี่ นะ กินได้ นี่
Adelante. A mano izquierda van a ver el mirador.
เขาบอกว่ากินได้เฉพาะแค่สีดำนะฮะ สีแดงกินไม่ได้นะครับ ก็เกือบเด็ดไปทั้งหมดแล้วนะ มันมีหนามมากทุกคน อีเบอร์รี่นะมึงนะ ลายนักนะ อยากกินอ่ะ อร่อยอ่ะ ชอบ นะไปถึงจุดอีกจุดหนึ่งแล้วนะ ที่แบบดูวิวนะครับไปโห ทุกคน
Llega a la hacienda
มุมบาโช
Mombacho.
มุมบาโชนะ จำชื่อไม่ค่อยจะได้สักทีนะ พูดผิดไปด้วยนะตอนต้นคลิปอะก็เบาๆหน่อยนะฮะจำผิดตลอดนะฮะเพราะตอนแรกจำเป็นมุมบาชานะครับไม่ใช่นะครับออกเสียงว่ามุมบาโชสระมันแบบติดกันอะก็เลยแบบออกเสียงผิดนะฮะมุมบาโชนะครับแปลว่าภูเขาไฟน้ำนะฮะมุมบาโช es มุมบาโช es español
No, it's Nahuatl.
นาวะ
Yeah, the native people, they live here.
นาวา
Yeah, Nahuatl.
<coughs> ไม่ใช่ภาษาสเปนนะจะเป็นภาษานาวานะฮะเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนแล้วนะครับก็เลยออกเสียงว่ามุมบาโชนะฮะ คือระหว่างเดินไปเรื่อยๆไกด์เขาก็จะแนะนำนู่นนี่อย่างเช่นแบบต้นไม้ต้นนี้นะมันทำอะไรได้บ้างนะฮะอย่างตัวอย่างเช่นลูกเบอร์รี่เนี้ยกินได้เอาไปทำไวน์นะครับถ้ามองออกไปจากตรงนี้แล้วถ้ามันไม่มีหมอกก็จะมองเห็นภูเขาไฟคอนเซปซิยนบนเกาะโอเมเตเป้นะฮะแต่วันนี้มันมีหมอกก็เลยมองไม่เห็นนะครับเขาเป็นไกด์อ่ะเขาก็จะรู้เยอะเขาก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะก็คือเดินป่าแหละครับเนี่ย ไม่เหมือนเดินภูเขาไฟ <laughs> แต่นับนะเป็นภูเขาไฟละก็เป็นภูเขาไฟลูกที่3ในประเทศนิการากัวนะครับ อันนี้ก็นับแล้วนะตอนนี้เป็นภูเขาไฟลูกที่10ในลาตินอเมริกาของตูนแล้วนะครับจะขึ้นทุกลูกก็ไม่ได้จริงๆนะมันไม่ไหวใช่ไหมความว่า มันเหนื่อยไงบางลูกคือมันใช้เวลานานมากครับ3 วัน 2 คืนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบต้องดูไปลูกๆไปลูกไหนมันสามารถ one day trip ได้แล้วก็หนักบางลูกมันก็เป็นแค่การทำกิจกรรมอย่างเช่นแบบสไลเดอร์ลงมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ลูกเนี้ยเป็นการเดิน trail ไม่ใช่เป็นการ hiking แต่ตุนก็จะนับนะฮะเป็นลูกที่10แล้วมั้งน่าจะใช่แหละเดี๋ยวค่อยไปนั่งไล่เรียงใหม่นะฮะตุนว่าประเทศนิการากัวเป็นประเทศที่แบบคนไทยแบบไม่คิดเลยที่จะมาคิดว่าอย่างนั้นนะแบบน้อยคนมากที่แบบจะนับนิการากัวเป็นแบบ top of mind ที่แบบจะมาแม้กระทั่งแบบฝรั่งเองเลยอย่างเงี้ยเวลาเขาจะมาลาตินอเมริกาเขาก็แบบไม่ได้ที่คิดจะมานิการากัวเป็นที่เป้าหมายอ่ะเขาก็จะไปเม็กซิโกไปคอสตาริกาอย่างเงี้ยแล้วที่นี่ก็จะกลายเป็นแบบเมืองประเทศรองนะฮะแต่มันเป็นประเทศที่สวยงามนะครับน่าสนใจเรื่องของธรรมชาตินี่คือที่หนึ่งเลยนะฮะส่วนเรื่องของความบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าก็พอไปได้แต่ว่าไม่ได้แบบโอ้ยแบบต้องมานะไม่ขนาดนั้นแต่ธรรมชาติคือแบบโอ้ยต้องมาเลยถ้าเป็นทำในมิติของธรรมชาตินะครับก็วิธีการมาที่นี่เนาะสำหรับแบบอย่างตูนนะตูนเดินทางเยอะมากนะครับตูนก็เดินทางด้วยวิธีรถยนต์ทั้งหมดเลยสมมุติว่ามีคนสนใจที่อยากจะมาประเทศนิการากัวนะฮะวิธีการมาคือต้องผ่านประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มาที่นี่ถ้ามีวีซ่าอเมริกาก็คือเข้าได้เลยแล้วก็เสียค่าธรรมเนียม13ดอลลาร์นะฮะเป็น10ดอลลาร์กับ3ดอลลาร์ที่ airport ก็บินมาจากนิวยอร์กอย่างเงี้ยน่าจะมีนะฮะบินมาจากดัลลัสเท็กซัสหรือว่าที่ไมอามี่ฟลอริดาอย่างเงี้ยนะครับน่าจะมีหรือว่าอาจจะบินมาที่คอสตาริกาแล้วค่อยนั่งรถต่อมาก็ได้นะครับอันนี้คือคำแนะนำนะหรือจะบินจากสเปนก็เป็นไปได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนมาเที่ยวที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยบินมาลงที่นิการากัวกันเขาก็จะบินไปลงคอสตาริกากัน ตรงนั้นนะครับเป็นส่วนที่ภูเขาไฟ landslide นะฮะช่วงที่มีแผ่นดินไหว จากที่อื่นนะเขาบอกอย่างนี้นะไม่ใช่เกิดจากการปะทุของที่นี่แล้วมันก็แบบที่นี่ก็ได้รับผลกระทบก็ทำให้ landslide ก็คือแบบดินถล่มลงมานะฮะแล้วก็พ่นซัลเฟอร์ขึ้นมาปกติแล้วต่อให้ไม่มี landslide มันก็พ่นซัลเฟอร์อยู่แล้วแต่พอมี landslide ปุ๊บซัลเฟอร์ก็เลยแบบออกมาได้เยอะมากขึ้นนะครับเนี่ยจะมีควันนะซัลเฟอร์คือกำมะถันนะฮะมีเป็นจุดชมวิวนะฮะภาษาสเปนจุดชมวิวเขาเรียกว่า mirador ส่วนวิวจะใช้คำว่า vista นะครับ คือตรงนี้นะครับเป็นจุดที่มี landslide นะเพราะว่ามันเคยเกิดแผ่นดินไหวแล้วแผ่นดินไหวมาพร้อมกับฝนนะก็ทำให้แบบดินถล่มนะครับแล้วดินพวกนี้ก็คือท่วมบ้านคนไปเลยนะเมื่อก่อนข้างล่างมันมีหมู่บ้านอยู่ ภาษาสเปนคำว่า landslide คือ derrumbe นะฮะแปลว่าแบบดินถล่ม el derrumbe ใช้กับการเลือกตั้งได้นะครับตุนไปสืบค้นข้อมูลไปแล้วว่าลองพิมพ์ดูว่าแบบ เลือกตั้งแบบถล่มทลายเขาใช้คำนี้จริงๆนะฮะเขาใช้คำว่า el derrumbe de elecciones นะฮะแปลว่าเลือกตั้งชนะอย่างถล่มทลาย โอ้ทุกคนครับ ส่วนที่ตุนเดินมาตรงนี้คือมัน แห้งไปเลยอ่ะมันแบบต้นไม้ตายเหมือนแบบมันโดนไฟป่าอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เนี่ย รู้แล้วครับว่าทำไมตรงเนี้ยถึงแบบมันดูเป็นแบบแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าตอนที่ซัลเฟอร์ตอนที่แบบมีแผ่นดินไหวนะครับแล้วภูเขาไฟเนี้ย ได้รับผลกระทบเนาะก็เลยดินมันถล่มเนาะก็ landslide ไปแล้วก็จากนั้นนะก็เลยมีซัลเฟอร์ก็คือกำมะถันนะลอยขึ้นมาจำนวนเยอะมากนะครับพอลอยขึ้นไปปุ๊บอะมันเกิดฝนอย่างที่บอกไปว่ามันมีน้ำด้วยนะครับตอนนั้นนะคือมันมีฝนพอซัลเฟอร์โดนกับฝนปุ๊บฝนก็เลยกลายเป็นฝนกรดตรงเนี้ยก็เลยแบบ ทำลายแบบเป็นอันตรายกับ ต้นไม้นะครับเนี่ย ฝนกรด มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันต้องแรงมากนะอันเนี้ยเนี่ยเลยแบบต้นไม้ก็เลยแบบตุยเลยอะ คงคล้ายๆกับในเรื่อง The Escape Room 2นะฮะที่แบบว่ามีฝนตกลงมาเป็นกรด มาได้ข้อมูลมาเพิ่มนะครับก็คือว่าเมื่อปี 2015 เกิดแผ่นดินไหว แล้วที่เนี้ยก็ไหวด้วยนะครับแล้วก็ปะทุด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ปะทุใหญ่ก็คือปะทุเรียกว่าปะทุใหญ่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เอาเป็นว่ามันปะทุแล้วมันก็มีซัลเฟอร์ลอยขึ้นมานะครับแล้วก็มีฝนตกพร้อมกันเลยก็เลยทำให้เป็นแบบนี้นะเมื่อกี้ไกด์เขาพูดว่าที่นิการากัวก็จะมีแผ่นดินไหวค่อนข้างบ่อยบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าตั้งอยู่ในแนววงแหวนแห่งไฟ แล้วก็มีภูเขาไฟอ่ะเรียงกันแบบเป็นแนวยาวนะฮะตั้งแต่ชายแดนของประเทศฮอนดูรัสจนไปถึงคอสตาริกานะครับก็จะมีภูเขาไฟแบบหลายลูกเลยนะตูนก็ไปมาประมาณลูกสองลูกแหละมันก็เรียงแบบเป็นเส้นตรงอย่างนี้แหละปื๊ดนะฮะ บนทะเลสาบก็มีเป็นเกาะเลยนะครับแล้วก็ยาวไปถึงที่คอสตาริกานะฮะก็เลยทำให้แบบมีความเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างบ่อยนะครับดังนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นตึกสูงในประเทศนิการากัวนะฮะแล้วตรงนี้เขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นสุสานต้นไม้นะฮะเพราะว่า มันเหมือนสุสานจริงๆเพราะว่าต้นไม้มันตายเยอะนะครับ คือข้างบนมีติดตั้งแบบเสาอากาศกันเต็มเลยนะครับแบบดาวเทียม โทรศัพท์ต้องแรงแน่เลยตรงนี้ เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวไป ดูขนมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างจบแล้วนะครับนี่ภูเขาไฟนะ mombacho นะฮะ สรุปแล้วนะจ่ายราคาเอลเคเตอร์มาแต่ได้เดินแบบเอลพูมางงมากนะฮะแล้วก็ไม่เก็บตังค์เพิ่มด้วยนะหมายถึงไกด์อะมึงจู่ๆไกด์ก็แบบชวนไปเดินเลยก็จบงงมากสรุปเดินอันแบบแพงสุดแต่ดูก่อนว่า ลุงที่ขับรถมาเขาว่ายังไงบ้างนะครับ ไป ลงกันนะครับขนมจุบไม่ขายนะฮะเขายุ่งไม่ซื้อก็ได้ครับไป เดี๋ยวกลับเข้าเมืองละหิวข้าวมากนะฮะจบแล้วนะครับกับภูเขาไฟมอมบาโชนะฮะจนตอนนี้ก็ยังเรียกชื่อไม่ถูกเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย Gracias ต่อไปนะครับก็จะพาไปนั่งเรือในทะเลสาบนิการากัวนะฮะในส่วนของเมือง Granada นะครับ มากัน2คนนะฮะก็จะแพงนิดนึงนะคนละ10 เหรียญนะฮะคือจริงๆไปทะเลสาบเนี่ยเมื่อกี้ที่ผ่านมามันจะมีชายหาดคือสกปรกมากแบบ มึงเอ้ยสกปรกแบบไม่ไหวแล้วตรงนี้ยังถือว่าก็ยังสกปรก
Amigo, él es el capitán del bote.
สิ
Dale, creo, una hora.
ไปเขาจะพาไปล่องเรือนะฮะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทะเลสาบนี้นะฮะอย่างที่ตูนบอกไปเมื่อตอนที่อยู่บนภูเขาไฟนะครับก็คือว่าทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของลาตินอเมริกานะฮะรองจากทะเลสาบที่อยู่ในประเทศเวเนซุเอลานะฮะแล้วก็เป็นทะเลสาบที่สกปรกมาก มาจะเมาให้ฟังก็คือทะเลสาบเนี่ยมันเคยจะถูกขุดเป็นคลองนะฮะคล้ายๆกับคลองปานามามันเคยแบบดีเบตกันว่าจะขุดที่ปานามาหรือขุดที่นิการากัวดีแต่ปรากฏว่าที่นิการากัวเขาคิดมาแล้วคือมันจะทำให้ระดับน้ำนู่นนั่นนี่มันไม่เท่ากันแล้วน้ำมันจะท่วมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ขุดนะครับจนปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีความคิดที่จะขุดนะแต่ว่ามีการทำประชาพิจารณ์ใดๆแล้วมันทำให้คนที่เนี่ยไม่สนับสนุนเพราะว่ามันอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมได้เพราะว่าการขุดมันจะมีแม่น้ำหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำซานควนมั้งอันนั้นนะจะไม่มันไม่มีถนนเข้าคือมันเป็นป่าทึบไปเลยเว้ยตุนอยากไปมากเลยนะแต่ตุนขอคิดก่อนว่าตุนจะไปดีไหมอันนั้นน่ะมันต้องเดินทางด้วยเรือเท่านั้นนะแล้วถ้าจะขุดเพื่อให้เป็นคลองแบบ commercial อ่ะมันก็ต้องแบบทำลายป่าว่างั้นเถอะก็เลยไม่ได้ขุดนะครับก็เลยปานามาก็เลยตอนนี้ก็เลยรับไปเต็มๆนะฮะก็คือพอขุดแล้วมันก็ไม่กลายเป็นทะเลสาบแล้วไงมัน ก็มีทางออกทะเลนะฮะ ทุกคนครับในทะเลสาบก็ยังอุตส่าห์มีป้อมปราการนะฮะป้อมแบบเอาไว้ยิงแบบศัตรูอ่ะเขาชื่อว่าซานปาโบอะ คือมันเป็นเกาะเอาไว้เกาะชื่อว่าซานปาโบนะฮะแล้วมันก็จะมีป้อมปราการอยู่ข้างบนนะยังอุตส่าห์มีป้อมอีกอะแก นึกว่าป้อมแบบจะมีตามแบบแค่ทะเลอะไรอย่างนี้นะทะเลสาบก็มีนะ ไกด์ก็จะบรรยายไปเรื่อยแต่พูดเร็วมากฟังไม่รู้เรื่องก็แบบจับใจความได้แบบอันนี้ที่คืออะไรเลย ทุกคนคือตูนมีอันนึงเซอร์ไพรส์มากๆนะครับเมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าที่ทะเลสาบนิการากัวมีฉลามด้วยเป็น blue shark แบบนี้เลยอ่ะ เหมือนฉลามขาวแบบในทะเลเลยตูนก็เลยแบบเอ๊ะลองค้นดูรูปสิเฮ้ยมันมีจริงๆว่ะ Lake Nicaragua shark เราสามารถสกูบ้าไปดูได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากคือแบบเข้าใจว่าอันนี้ไม่มีความรู้ทางด้านแบบ bio แบบนึกออกปะพวกชีววิทยาในทะเลสาบอย่างเงี้ยยังอุตส่าห์มีแบบฉลามเหมือนฉลามขาวเลยอ่ะเขาเป็นแบบ fresh water sharks ใน Lake Nicaragua แล้วหน้าตาอะไรเหมือนฉลามในทะเลเลยเซอร์ไพรส์มากอยากเจอเลยเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อมันไม่ได้เจอกันง่ายๆนะฮะมันอยู่ตรงที่มันลึกๆแถวๆเนี้ยไม่มีเขาบอกอย่างนี้นะต้องแบบไปกลางทะเลลึกอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็คือทะเลสาบนะไม่ใช่ทะเลน้ำเค็มนะอันนี้เป็นทะเลน้ำจืดเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่ามีคนเคยถูกแบบโจมตีด้วยเนี่ย คือมันเป็นญาติๆกับฉลามขาวในทะเลแน่ๆชัวร์ๆเริ่มสนุกแล้วอุ้ยมีลิงด้วยทุกคน อากิ อายี อุ้ยตายทุกคนมันมีลิงมาด้วยมีลิงทั้งหมด4ตัวนะครับอยู่บนนี้มีชื่อด้วยนะ บานโค บานโช อีไมโคโอเค บานโชกับไมโคนะฮะแกมันเป็นลิงแบบน่ารักมากแบบมีอยู่4ตัวนะครับวันนี้มีชื่อ มาละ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  ฟึบ เห็นไหมนี่ ฉลามอะแถวเนี้ยไม่มีจะไปอยู่ที่ริโอซานควนแล้วก็ซานควนเดซูต้องไปดูที่นั่นนะอยากดูฉลามมาชอบอะ มันเดี๋ยวให้เขาพิมพ์ให้ว่าแบบมันเรียกว่าอะไรในภาษาสเปนเพราะเมื่อกี้เขาบอกมันพูดเร็วมากจำไม่ได้อ่ะก็คือพามาดูลิงนะฮะมี4เจอ2นะครับมันเป็นเกาะแบบเกาะเล็กๆอะเล็กๆเล็กจริงๆนะครับไป ขึ้นเรือ บนนี้ก็จะมีโรงแรมมีบ้านคนนะครับเป็นแบบเกาะส่วนตัวจริงๆเป็นเกาะแบบแกมันเป็นเกาะอย่างเงี้ย อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือ1เกาะแล้วนะเป็นแบบเล็กๆนะครับหมดเลยตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้คือเกาะทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ทุกคนครับอันนี้คือบ้านหลังเก่าของอดีตประธานาธิบดีออกเซตา ออกกาเลสนะฮะนะครับคือแถวเนี้ยเป็นบ้านคนรวยทั้งหมด ก็คือ1เกาะเป็น1หลังไปเลยนะแล้วเมื่อกี้มีอยู่หลังหนึ่งก็คือบนเกาะนั้นนะสร้างด้วยเงิน5ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นด้วยอันนั้นก็สวย แก ถ้าไม่รวยจริงคือขนพวกแบบวัสดุก่อสร้างมาสร้างบนเกาะไม่ได้นะ ต้องรวยมากนะฮะ เนี่ยหมดเลย แล้วก็มีเกาะที่เป็นสุสานเนี่ยนะครับฝั่งนู้นเกาะที่เป็นสุสาน เห็นปะ นี่คือการนั่งเรือเที่ยวทะเลสาบนิการากัวนะครับก็คือตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาไฟนะครับที่ตุนไปมาเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็จะบอกว่าเกาะตรงนี้เกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟนะครับมันก็จะเป็นหินภูเขาไฟแล้วก็ไปเป็นเกาะแก่ง เยอะมากจำนวนเยอะมากเป็นประมาณแบบ200ก็เกาะ 200-300 เกาะได้เลยตรงนี้ทั้งเล็กน้อยใหญ่หมดเลยนะครับส่วนใหญ่เป็นบ้านคนรวยแล้วก็มีโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะฮะเอาไว้ท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่สะอาดนะฮะแต่ถ้าเป็นจุดที่สกปรกอ่ะมันคือส่วนที่เป็นแบบทะเลแบบเป็นหาดอ่ะคือใกล้ๆกับเมืองจะมีคนไปเล่นกันจะมีคนมาปิกนิกแล้วมันจะสกปรกมากมากๆมากๆเมื่อกี้ตุนนั่งรถผ่านมาคือแบบมีคนปิกนิกใช่ไหมบนกองขยะแกแบบพลาสติกเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าผ่านจะพาไปดู ตอนแรกเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะลึกนะไม่เดินได้เลยคือแบบแค่เอวเองอะเขาก็ไปเดินจับปลากันคือจะเมาให้ฟังว่าตรงนู้นน่ะสกปรกมากนั่นน่ะที่เห็นนิ้วตุนปะ สกปรกแบบสุดๆเลยนะเนี่ย สุดฤทธิ์ พลาสติกเยอะมากจบแล้วนะครับกับทริปล่องเรือ1ชั่วโมงนะฮะดูทะเลสาบนิการากัวนะฮะไปแล้วครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กับช่องของตุนด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ก่อนจากไปนะครับใครอยากซื้อบ้านบนเกาะนะฮะแบบ มีบ้านหรือไม่มีบ้านก็ได้นะโทรไปได้นะฮะ 87590049 นะครับ <laughs> ไปละบ๊ายบาย